อ่ะใช่ปะ
ข้างหลังเขาหลบกล้อง
พี่จ๊อบสวัสดีพี่
ปล่อยภาพแล้วค่ะ
ลงทะเบียนได้เลย
พี่จ๊อบผมไม่ได้ส่งร่วมกิจกรรมเล่นด้วยได้ปะ
ก็ถ้าคนไม่พอก็เดี๋ยวเป็นตัวสำรองเขาได้เลยไปลงทะเบียนรอไว้ก่อนนะครับ
ยังไม่ตายปูหนึ่งปูสอง
ยอดอะแนวมาก
ปูหนึ่งปูสอง
เอาละกัตตันบุรีแล้ว
มีแฉกัน
ด้านในเลยครับด้านในเลยครับ
มาแค่นี้เหรอเนี่ย
เดี๋ยวพี่ปอมันตามมาค่ะ
เรือบก เครื่องบินประจันบาน
แอบถ่ายอยู่ ไม่ได้แอบนะเต็มหน้าเลยนะ
ข้าว
บ้า
อันนี้เจนูตืดนะครับ นูตืด
พอเลยพอเลย
ขอให้เซ็นเซอร์ไหม
ไม่ค่อยเซ็นเซอร์
เซ็กซี่มากมาก
ทำได้ไหม
นูตืด
เฮ้ยไม่ต้องถ่ายเยอะ จะถ่ายทำไมเยอะแยะ
ฮุกคุย
รู้ไหมแถวนี้มีร้านขายผักอะไรบ้างปะ
ข้างในมีเปล่า
ข้างในมันจะมีเยอะมีแต่ขนม
เกียร์แตก จะลงทะเบียนแข่งที่โป๊หน่อย
ย่อนกดอัดตัวไหนอ่ะ ตัวนี้นะจ๊ะแล้วก็หยุดตรงนั้น
จุดนี้
โอเคก็หยุดแล้วก็อัดตัวเดียวกัน